สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาม่าเผ็ด เห็นมีเพื่อนๆหลายคนท้ากันเข้ามา ก็ไปซื้อไม่ไกลเท่าไหร่ อยู่ตรงบิ๊กซีตรงนี้นี่เอง เห็นเขาบอกว่าเผ็ด หลายคนก็ท้ามาให้ลองกินหน่อย ก็เดี๋ยวจะไปลองซื้อ ซื้อมากินดู ก็เคยกินทีนะฮะแต่มันเผ็ด เผ็ดมากเลยต้องกินน้ำ แต่เดี๋ยวนี้จะลอง กินแบบไม่กินน้ำดู ไม่รู้จะกินได้เปล่า เดี๋ยวไปซื้อก่อน รู้สึกว่าจะห่อละ สี่สิบบาทแล้วมั้ง ว่าแฟนแฟนเคยซื้อมา เคยไปซื้อกับแฟนถ้าจำไม่ผิดนะ แต่กินไปนิดเดียวก็ต้องกินน้ำแล้วมันเผ็ดมากเลย เดี๋ยวไปจัดมาสองห่อนะ เดี๋ยวรู้ เอาละฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บ ใน บี ทู เอส แล้วฮะ มี เนี่ย มีสองรสชาติ ราคาเท่าไหร่อ่ะ ราคา สี่สิบสองบาทกับ สี่สิบเจ็ดบาท มันเป็นรสชีสกับรส อันนี้ของอะไร อันนี้รสดั้งเดิม อันนี้รสชีส ก็เดี๋ยวจะเอารส รส แล้วก็ เออ แล้วก็มีแบบน้ำ แบบน้ำนี้ไม่น่าจะอร่อย ไม่เอาไป เราเอาแบบ แบบที่เขากินกันเยอะๆ คือแบบนี้ แบบดั้งเดิม แล้วก็เอารสชีสไปลองสักห่อหนึ่ง รสชีสไม่รู้จะอร่อยป่ะ ก็น่าจะอร่อยนะฮะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวกลับไปต้มที่ห้อง ยี่ห้อ อะไรวะ
samyang
ยี่ห้อ samyang
samyang
อะไร ยี่ห้อชื่อทะลึ่งนะ ยี่ห้อ samyang
samyang
ซ้ำแล้ว
เฮ้ย อยู่ไปเรื่อยเลย
ไปฮะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องแล้ว จากที่เมื่อกี้ไปซื้อ ไปซื้อมาม่ากันมา ซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลี ยี่ห้อ samyang
samyang
samyang เหรอ ก็ ตอนนี้ก็อะไรเป็นไบเกอร์นะ ก็ต้องใส่ถุงมือ แล้วก็เสื้อกาด
ไบเกอร์หรือคนบ้า
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่ากัน เขาบอกว่าคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซองควรแบ่งกินสามครั้ง แต่เราจะไม่กินนะฮะ หนึ่งซองสามครั้งนี่มันไม่อิ่ม เราก็จะจัดทีเดียวสองซองเลย เพราะว่าเด็กกำลังโต ไม่ต้องกินเยอะ เดี๋ยวมาต้มกันก่อนเลยดีกว่า ดูก่อน ในซองมีอะไรบ้าง ลำบากชิบหาย ตอนขี่ ตอนขี่รถอะไม่ ไม่ใส่ถุงมือ กินมาม่าเสือกใส่ถุงมือ แล้วเปิด เปิดไฟกัน ป้าบ ติดแล้วนะ ติดยังวะ อ่า ติดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมานี่ฮะเป็นการกินมาม่าสไตล์ไบเกอร์ มีถุงมือพร้อมเสื้อขาด กินลำบากชิบเป่งเลย
ไหนหมวกกันน็อกไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
โอ้โหใส่หมวกกันน็อกก็ไม่ต้องกินแล้วล่ะ ในซองก็จะมีแน่นอนละมีมาม่า มีเส้นมาม่า อันนี้ก็เครื่องปรุงมัน ที่เขาบอกว่าเผ็ดก็เป็นอะไรวะ เป็นอะไรเนี่ย สาหร่าย สาหร่ายสบายลูซิท่า เป็นสาหร่ายกับงานะฮะ ก็เดี๋ยวแกะไว้ก่อนสองซอง รอน้ำเดือด ตอนนี้ผมก็คาดกล้องไว้ที่อกนะครับ เป็นเสื้อใน เป็นเสื้อในของกล้อง ซื้อมาได้ใช้สักที มันจะคล้ายๆเสื้อในอะเอาไปใส่ แล้วก็ติดกล้องไว้ อ่ะ เดี๋ยวลองชิม ลองชิมดูดิว่ามันจะเหมือนมาม่าไทยไหม กินเบาๆ อืม ไม่มีรสชาติอะไรนะฮะ ไม่เหมือน ไม่อร่อยเลย เส้นนะ เฉพาะเส้นนะ ถ้ากินเปล่าๆกินไม่ได้เลย จืดจืด ก็มีเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นน้ำของของไทยมันจะเป็นเป็นผงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำมาเลย ก็เดี๋ยวเราลวกเส้นแล้วก็เอามาคลุกคลุกเคล้าเข้าให้เข้ากัน นี่ก็มีขายที่ บี ทู เอส นะครับ ก็น่าจะมีทั่วประเทศนะ ลองไปหาซื้อกันดู ยี่ห้อ samyang ยี่ห้อทะลึ่งนะ ยี่ห้อ samyang นะ S A M Y A N G ลองไปหาซื้อกันดูตาม บี ทู เอส เดี๋ยวรอน้ำน้ำร้อน เปิดแล้ว ยุ่งจริงๆเลย ก็เดี๋ยวรอน้ำร้อน ต้มต้มเส้นกันดีกว่า โอ้ลำบากนะเป็นไบเกอร์ ตอนขี่รถกูไม่ใส่ มาใส่ตอนต้มมาม่า เอาละครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ไอ้เจ้ามาม่าเผ็ดนี้ลงไป อ้าว ชิบหาย ลงไปข้างล่างอันหนึ่งแล้ว ใส่ลงไปสองห่อ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าสองห่อ เยอะมาก เขาบอกว่าห่อหนึ่งแบ่งสามที่ แต่เราเด็กกำลังโต เราก็ต้องจัดหนัก เดี๋ยวก็ต้มเส้น ต้มเส้นก่อน มันจะเส้นนี้มันจะต้มยากๆหน่อย เพราะว่ามันมันหนา มันไม่เหมือนมาม่าไทย มาม่าไทยนี่แป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่ก็ต้มสักแป๊บหนึ่งก็รอเดี๋ยวรอมันสุกครับ ลำบากเนาะ ใส่ถุงมือเนี่ย ไม่รู้จะใส่ทำไม แต่เพื่อเพื่อท่านผู้ชม
แล้วใคร request มาให้ใส่ถุงมือ
ไม่รู้ว่าอยากใส่เองครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มนะ เห็นเขาบอกเผ็ดนักเผ็ดหนา เดี๋ยวรู้เลย เนี่ยสภาพตอนต้มเส้นจะเหนียวเหนียว เหนียวแน่นหนึบ เส้นของเกาหลีนี่ผมเคยลองหลายยี่ห้อแล้ว แต่ว่ามันจะแน่น มันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียว เอาละครับ ตอนนี้เส้นก็น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเอาเส้น
สุกแล้วจริงเหรอเส้นมันนานมากเลยเนาะ
ขึ้นมาใส่กระมัง อ่า สุกแล้วโธ่บอกว่าสุกแล้วก็สุกแล้วสิ เอาละ ตอนนี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเส้น น่าจะสุกแล้วนะ หนึบๆแล้ว ได้แล้วแหละ ให้สุกเดี๋ยวก็ท้องอืดเอง เดี๋ยวเราจะเอายกมันใส่กะละมังครับ จานเราไม่ใช้ เราใช้กะละมังกิน เพราะว่าสองซองนี่มันเยอะมากเลย อึ๊บ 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 ตักยากเหลือเกิน ชึบ เดี๋ยวมาดูกันสิว่ามันจะเผ็ดจริงหรือเปล่า นี่ฮะ นะตอนนี้ เราก็ได้เส้นที่สุกมาแล้วควันฟุ้งเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ไอ้ พวกน้ำที่มันให้มานะว่าอันนี้เป็นน้ำน้ำพริกของมันเป็นเป็นเป็นเหมือนผงของบ้านเราฮะแต่ว่ามันจะเป็นน้ำมาเลยก็ใส่ตอนนี้น้ำไปแล้วเห็นเขาบอกเผ็ดมากจริงๆผมว่าเป็นคนภาคใต้นะครับ ส่วนใหญ่คนภาคใต้ก็กินเผ็ดแต่ผมว่ากินเผ็ดมากไม่ค่อยได้หรอกกินได้ ไม่มากเพราะว่า อุ้ย
อุ้ย
ลอย หลุดมือมันหลุดมือจริงๆก็ กินได้ไม่กินพอกินเผ็ดได้แต่กินได้ไม่เยอะ อ่าเดี๋ยวลองมากินกันดูสิ ว่ามันจะไหวอ่ะเปล่า กินสไตล์ไบเกอร์นะฮะใส่ถุงมือ ให้พร้อมแต่ว่าตอนขี่รถกูไม่ใส่ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเพื่อผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็เป็นสาหร่ายกับงา สาหร่ายกับงาก็ใส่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 ลงไป เรียบร้อยฮะนี่ก็หมดแล้วแล้วเดี๋ยว เราจะมาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ก็ตามกติกานะเห็นผมเคยไปอ่านก็คือกินให้หมดแบบห้ามกินน้ำนี่ผมเอาน้ำมาเตรียมไว้ก่อนที่จะไม่ไหว ก็เดี๋ยวคลุกเคล้ามันดูสีฮะเผ็ดแน่นอนแต่กลิ่นหอมมากเลยนะ กลิ่นหอมเลย มันลำบากตรงใส่ถุงมือเนี่ยฮะ ไม่ลำบากตรงไหนหรอกแต่เพื่อความเพื่ออรรถรสในการรับชม จะได้รู้นะฮะว่าเราเป็นไบเกอร์ตัวจริง เป็นเด็กแว้น
หอมอ่ะ
อ่ามันหอมเอาละฮะ เดี๋ยว จะมาเริ่มกินกันละอันนี้วางเลยเราใช้แค่ ซ่อมก็พอแล้วป๊าบ ดูฮะเป็นกะละมังเลยโอ้โห อะไรจะกินเยอะขนาดนั้น
เพิ่งรู้ตัวเอง
แต่คงกินไม่หมดหรอกฮะแต่เดี๋ยวลองดูว่าความเผ็ดมันจะขนาดไหน เอาแล้วนะเป่าก่อนร้อน นะฮะมุมมอง เหมือนได้กินเองอ่ะ อืม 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 รสชาติอร่อย แต่เข้าไปก็ยังไม่เผ็ดเนาะเนี่ยเริ่มจะเผ็ดแล้ว อืมเผ็ดแล้วแหละ มันไม่ได้เผ็ดแบบ แบบพริกอะไรอย่างเงี้ยมันเผ็ดแบบแสบๆ
ห้ามกินน้ำนะ
เออเอาอีกจัดไป อืม อืมแต่รสชาติอร่อยเลยแต่เนี้ยเผ็ดแล้ว อืม อืมเผ็ด เอาเรื่องอยู่อืม มาว่ะอืม เป็นคนใต้นะแต่ว่ากินเผ็ดมากก็ไม่ค่อยได้หรอกเป็นคนนครนะนครสวรรค์ ไม่ใช่นะ นครศรีธรรมราชนะฮะ
เล่นมุกอะไรอ่ะ
อย่าพูดมากเผ็ดอยู่ มันร้อนแสบปากนะเผ็ดแบบแสบร้อน แต่ เพื่อนๆขอมาเราก็ต้องจัดให้โอ้ยเผ็ด
เออกินให้หมดไม่ใช่อะไรเปลืองของทิ้งนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วขอถอดถุงมือก่อนนะ เผ็ดชิบหายเลยครับ
เราเผ็ดทำไมต้องถอดถุงมือ
เผ็ดสุดๆมันแสบมันแสบปากนะตอนเอาเข้าว่าแสบแล้วเดี๋ยวตอนเอาออกเดี๋ยวรู้เรื่องเลย อือหือ โอ้ยน้ำตาไหล เผ็ดมากโอ้ การกินเนี่ยต้องกินให้มีเสียง แบบสไตล์คนเกาหลีเขาบอกยิ่งกินยิ่งมีเสียงจะยิ่งเผ็ด แต่ผมว่ามัน ดูเป็นตะกะนะถ้าผมกินนะเผ็ดมาก โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้ว แต่จะหมดแล้ว กินไปได้ไงวะเนี่ยกูแสบท้องเลยฮะ แสบตั้งแต่ปากยันท้องเลย โอ้ย เผ็ดมากจริงๆ จะหมดแล้ว แต่เผ็ด แต่รสชาติอร่อยเลยนะไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดโดดอย่างเดียวไม่อร่อยอันนี้อร่อย ไม่เคยกินแบบไม่กินน้ำอ่ะเผ็ดมาก ดูนิดเดียว มันใครช้อนละ น้ำตาเล็ดเลย อืมหมดแล้ว เฮ้ยไม่ได้ลงเหลือ โอ้ เกลี้ยงครับถือว่าผมทำสำเร็จ ไม่ไหวแล้วครับ ขอกินน้ำก่อน โอ้ยแสบท้องมาก น้ำดื่มคิดเศร้านะ โฆษณาเขาหน่อย อืม ก็หมดแล้วนะครับ ก็มาทำตามคำ เรียกร้องของเพื่อนๆให้ลองซื้อมากินกันดู ก็ไปซื้อกันได้ฮะซองละสี่สิบโอ้ยแป๊บนึงอืม อืม สุดจริงๆ ซองละสี่สิบเจ็ดบาทหรือสี่สิบสองเนี่ยผมก็จำไม่ได้ละตาม บี ทู เอช ตามห้างนะ อืม ก็ลองไปซื้อดูฮะใครอยากลองกินผมว่าไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe ไว้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ